ไม่มา
โอ้ย ยังไอ้สัตว์
ยัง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 
อ่ะโทษที ทุกคนสวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังฟังรายการ
ไม่วะ
ยังมึงมันจะได้เปิดดีๆไหม
ก็ตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ Podcast
ไม่ว่า
ไม่วะ
เอ
ไอ้นี่ไอ้นี่ลืมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย อ่าเราก็มาถึง อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับผมก็ อี พี นี้เป็นเรื่อง
แขนหัก
เรื่องอะไรครับอ้าว
แขนหักนะครับผม
ไอ้สัตว์พูดทั้งวันอีก เรื่องแขนหัก
แขนหัก
เออทุกทุกคนเคยสงสัยไหมว่าไอ้ไอ้พวกคนเคยแบบเดินไปแล้วเจอพวกที่แม่งใส่เฝือกวะ แล้วเรารู้สึกแบบแขนหักได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
อืม อ่าอ่า
ไปทำท่าไหนให้แขนหัก
ดีที่มึงไม่พูดว่ากูอยากกูอยากทำอย่างนั้นบ้างกูอยากเท่กูอยากเท่
คือตอนเด็กกูเป็นแล้วกูแบบไอ้เหี้ยชีวิตนี้กูจะไม่ไม่มีทางแขนหัก
อ่า
เพราะกูไม่ได้ทางเล่นที่อะไรพี่เลนปัญญาอ่อนน่ะนึกออกป่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออ
มึงจะบอกว่าคนคนแขนหักปัญญาอ่อนเหรอ
ไม่ไม่คือก็
<laughs> มันไม่มีทางที่จะแบบหักได้ง่ายๆด้วยการแบบอยู่ใช้ชีวิตประจำวันอ่ะแล้วหัก
เอออ่ะคราวนี้มา ตัดภาพมาที่มหนึ่ง กูก็ตอนนั้น ไปเตะบอลกับเพื่อนกูเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู
อ่า
อ่า
Goalkeeper
เออคราวนี้ก็เล่นไปตามปกตินั่นแหละคราวนี้มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่มันเป็นนักบอลโรงเรียน
อืม
อืม
ซึ่งแม่งขึ้นชื่อเรื่องตีนหนักมาก
อืม
เออ
เขากินเยอะเหรอหรือว่าอะไรตีเล่นอ่ะ
ไม่ใช่
ทีมหนักไม่ใช่ตัวหนักไอ้สัตว์
คือแค่มันยิงไกลอ่ะมันก็ยิงแรงแล้วคราวนี้แม่งหลุดเดี่ยว
อ่า
มาเจอกับกูหนึ่งหนึ่งเลย
สุดยอด
คราวนี้กูว่าเออเราแค่เล่นกันหนุกๆกูว่าโอเคตัดสินใจในใจแล้ว กูจะหลบ เพราะไม่อยากมันไม่จริงจังอยู่แล้วไง
อ่า
กูก็หลบขวาเลยแต่แขนซ้ายกูสัญชาตญาณโกยังอยู่
อ่า
แม่งพุ่งขึ้นไปรับบอลเต็มๆเลยสัตว์
<laughs>
ปัก จังหวะนั้นกูรู้สึกแค่แขนซ้นเลยมั้ง
แล้วตอนนั้นลูกเข้าไหม
ไม่เข้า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 
ไม่เข้าด้วยไม่เข้าด้วยนะอ่า
เออกูเซฟได้แต่กูตั้งใจหลบนะ
อ่า
แต่กูเซฟได้ นั่นแหละกลับมาไปกูเออเอาเอายาทาแล้วก็พันผ้าปกติใช่ไหมพอคิดว่ามันแค่แขนซ้น
<laughs> อืม
คราวนี้ก็ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์มันก็จะดีขึ้นก็ดีขึ้นแล้วกูก็เอาผ้าออกไม่ใส่ผ้าแหละ
อืม อืม
คราวนี้มีจังหวะหนึ่งกู นอนเล่นอยู่แล้วก็จะเอาแขนค้ำตัวเองขึ้นมา
อ่า
บึ๊กเจ็บเจ็บแบบเจ็บจี๊ดเลยอ่ะ
เจ็บจี
เออแต่ก็คิดว่าไม่มีอะไรก็เลยทายาเหมือนเดิมปกติแล้วก็นอนเออคราวนี้ก็วันต่อมาลองเอาแขนซ้ายแขนขวามาเทียบดูเฮ้ยเหมือนเบี้ยวเบี้ยว
อ่าอ่าอ่า <laughs>
ทำไมเบี้ยวเบี้ยววะ
เบี้ยว
ก็เลยไปให้พ่อดูแล้วพ่อเฮ้ยอย่างนี้มันหักนี่หว่า สรุปไปหาหมอก็คือกระดูกร้าว
อ่า
เออแล้วก็ใส่เฝือกไปเรื่อยๆแล้วก็สรุปก็หายเออคราวนี้ตัดผ้ามาตอนมสามกีฬาสี
อ่า
อ่ะกูก็เป็นโกปกติใช่ไหมคือตอนก่อนที่กูจะแขนหักอ่ะกูไม่รู้จักผ้าล็อกพวกมึงรู้จักผ้าล็อกกันไหม
ผ้าล็อก
ผ้าล็อก
ไอ้ที่มันล็อกนิ้วเหรอ
ไอ้
อ่ากูรู้ไอ้ที่มันเป็นขาวๆที่เวลามึงเห็นบอลที่บอลห้องไงวะที่มันชอบมาพันนิ้วกันมาพันขากันอะ
นั่นแหละของ นักบอลน่ะ พวกนักบอล
อ่า
ที่มันเหนียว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 อะ
อืม
เออ
คือคือมันเป็นเทปภาพล็อกคือมันเอาไว้ล็อก
แบบให้แบบ
ให้มันอยู่ทรงเหรอ
ใช่ใช่ให้พวกข้อมือมันอยู่อยู่แบบอยู่ทรงแล้วให้มันแบบแน่นขึ้น
อ๋อ ที่มันเหมือนผ้าพันแผลสีขาวๆป่ะ
เออ
เออ
ไม่
เออ
อ่า
กูอยากลองช่วยจริงปะ
ช่วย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 
คือเราใส่กูรู้สึกไม่เป็นเหี้ยรู้สึกกูใส่ใส่แล้วแบบเชี่ยก็เป็นฟอนที่เล่นเล่นเล่นบอลเก่งขึ้นละ
ใส่แอคใส่
ได้
เอ้ยมีมีอ
แอค
c เซสซอรี่ว่ะไอ้เหี้ย
ได้ทางจิตใจ
คือตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักแล้วกูก็อ่านมารู้จักที่หลังคราวนี้ตอนนั้นกูก็ซื้อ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 มาใส่ตลอดเพราะว่ามันจะได้ไม่หักอีก
อืม
เออแต่คราวนี้ตอนนั้นมันมีนัดหนึ่งของของกีฬาสีนี่แหละ พอล็อกหมดกูก็ไม่ได้เอาไป
อืม
กูเลยเออคงไม่เป็นเหี้ยอะไรหรอก
อืม
เออก็ลงไปแข่งคราวนี้มันก็มีกองหน้าคนหนึ่งคือก่อนหน้านี้คือแม่งมงกูจ่อๆยิงไม่เข้าตลอดเออคราวนี้แม่งก็เลยเหมือนโมโหแม่งก็เลยยิงไกลแม่งเลยยิงมาปักกูเซฟปุ๊บแต่จังหวะเซฟกูเฮ้ย
อืม
ทำไมมันเจ็บแปลกๆวะ กูเอาแขนขึ้นมาดู เย็ดแม่เหมือนที่โดนรอบแรกเลยไอ้สัตว์
เบี้ยวเหรอ
เบี้ยว มันเบี้ยวแบบ
นัดนั้นชนะหรือแพ้
ชนะ ห้าศูนย์
โอ้
โอ้โห
โหแล้วมึงจะเซฟอีกทำไม
clean sheet นะฮะขอโทษ
แจกให้เขาบ้างก็ได้
เพื่อเพื่อสติถี่ล้วนๆ
เอาจริงพอกูเซฟเสร็จกูกูเซฟทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยแขนกูไอ้สัตว์
เล่นเพื่อ stat อีห่า
แต่พอกูดูดูแขนตัวเองแล้วกูเชี่ยท่องยังท่องในใจยังไม่เชื่อสายตาตัวเองไม่หักหรอกมั้ง
อ่ะ เออ
ไม่หักหรอกมั้ง
มันคงเป็นแบบครั้งที่แล้วที่แบบแบบมันเป็นจากครั้งที่แล้วก็เบี้ยวตลอด
เออ ก็เลยอ่ะไปห้องพยาบาล
อืม
ครูพยาบาลเขาก็ดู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  แล้วเขาก็เรียกครูพยาบาลอีกคนเลยครูเจี๊ยบ รถพยาบาลด่วนเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วบอกด้วยนะว่าหักไม่หักแต่เรียกรถพยาบาลด่วนเลย
ก็รู้แล้ว
กูแบบไม่นะ นั่นแหละแล้วก็ไปโรงพยาบาล
อืม
หมอบอกว่าโชคดีนะที่ที่หักเร็วอ่ะไม่งั้นถ้าแก่กว่านี้อีกปีนึงก็คือต้องใส่เหล็ก
อ๋อใส่ใส่ใส่เหล็กในกระดูก
ใส่เหล็กดัดเพราะว่ายิ่งคนเราอายุเยอะกระดูกมันจะฮิวตัวเองได้น้อยลงอ่ะ
มันเปราะขึ้น
เฮ้ยทำไมมึงไม่ไม่ไม่ใส่เหล็กไปวะ
เออ ไม่เอาไม่ไม่อยากผ่าตัดไอ้สัตว์กูกลัว
ไม่ถ้าเกิดแบบบางคนมาหาเรื่องมึงก็สอบปั๊บเข้าไปอย่างเงี้ยเออแขนเหล็ก
แขนเหล็กนะเว้ย
เชี่ยแบบ
เออ
เหล็กอยู่ข้างในสัตว์
พวกพวก พวกนั้นเขาแบบหน้าหนาวทรมานนะเว้ยอาม่าหัวผ่าผ่าเข่าแล้วเปลี่ยนใส่เข่าไทเทเนียมอะโอดหน้าหนาวเขาบอกแบบหนาวเย็นเย็นมาก
อ๋อเหรอ
จริงเหรอหนาวในอะ
เลยอะไรประมาณเนี้ยเออ เออมัน เออหนาวใน
เอออันนี้ก็อยากเตือนน้องๆที่ที่เป็นนักบอลอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
คนที่เล่นกีฬาเออ
เออก็ก็ save ตัวเองหน่อยอย่างกูเงี้ยคือแบบจริงๆตอนนั้น กูแค่ไปขอผ้าล็อกกับเพื่อนก็ได้อะ
อืม
เออเพราะเพื่อนก็มันก็เอามาแต่ว่ากูเพิ่งเห็นว่าเพื่อนมีตอนจะลงสนามแล้วไงกูก็ไม่อยากแบบเสียเวลาสามสามสี่นาทีไปพันผ้าล็อกเพราะคนทั้งสนามรอกูคนเดียวถ้างั้นอ่ะ
อ่าอ่า
เออกูว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
อืม
มันก็จะเป็นดาวเด่นเกินไป
เรียบร้อยไอ้สัตว์
เจอจรัส
จากจะเสียจากจะเสียเวลาสามสามนาทีไอ้สัตว์เสียเวลาเป็นเดือนเลยไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยแสดงว่าแบบ คนแม่งเตะมานี่แม่งต้องซัดมาแรงมากเลยแบบตุ้มเลยนะ
เอาจริงๆเอเอ
บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับผิดท่าเวลา
ท่าเหรอ
ใช่ใช่บวกกับว่ากูผอมแล้วกระดูกมันก็เพิ่งหักมายังไม่ถึงปีด้วยซ้ำตอนนั้นอ่ะเออประมาณประมาณแบบแปดเก้าเดือนเอง
รับอ่ะ อืม ยังฮิวไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
อืม
เออมันก็เลยอ่อนแบบโอ้โหอ่อนละทวยอ่ะ
อืม
เหี้ยเรื่องเรื่องเกี่ยวกับกระดูกนี่กูเคยเป็นหนักสุดแค่ ข้อเท้าพลิก กูมสองเว้ยกูเดินเดินลงบันไดเหมือนวันนั้นนะเขาต้องไปขึ้นงานที่หอประชุมอะไรสักอย่างอ่ะเออกูเดินเดินลงบันไดไปกูก็แบบเหมือนแบบสับตีนอะทุบๆแบบรีบรีบ
รีบรีบเออ
รีบรีบ
เออเขาไปกันหมดแล้วอ่ะจะจะถึงชั้นหนึ่งแล้วเฮีย ปุ๊บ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 กูตกบันไดแบบกิ้งอ่ะ <laughs> แล้วข้อเท้าแม่งพลิกกูก็แบบไอ้เหี้ยแต่แต่ดีนะมองมองมันแบบไม่มีไม่มีคนมองอยู่ไอ้เหี้ยไม่มีใครเดินตาม
โอ้ยมึงยังห่วงมึงยังห่วง
ยังห่วงอายเหรอ
มึงยังห่วงภาพลับ
ยังห่วงอายเหรอ
กูกูก็จับกูก็จับราวบันไดแล้วกูลุกขึ้นมา แบบกูกูก็จะเดินต่อกูแบบจี๊ดโอ้ปวดข้อเท้าเลยเหี้ย
เออ
ท้ายเหี้ยยืนร้องไห้อยู่ตรงบันไดไอ้สัตว์ แบบคือมันไม่ได้ร้องไห้แบบแต่ว่าแบบมันแบบมันเจ็บจนน้ำตาไหลมันแบบ จนท้ายมีรุ่นพี่คนหนึ่งกูก็บอกว่าพี่ครับ พาพาผมไปห้องพยาบาลหน่อยพี่ <laughs> ผมผมไม่ไหวแล้วแล้วก็เคสเดียวกับมึงเลยอะเรียกรถพยาบาลเลย
นี่แหละประมาณนี้ อี พี แขนหัก
เออไหนอ่ะ
เฮ้ยหน้าที่มึงไอ้สัตว์ไอ้เลี่ยม
เออ อ่ะมามากูกูบอกพูดเองก็ได้
ไม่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 ให้มันพูดให้
กูตอบ
ไม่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 
มันพูด
พูดเลยพูดเลย
พูดพูดพูด
ต่อช่องทางติดต่อ ต่อช่องทางติดต่อเลยนะครับ Spotify
ช่องทางติดต่อ
ช่องทางติดตาม รั่วชิบหาย
มึงโง่หรือเปล่าเนี่ย
นางกี้
ต่อช่องทางติดตามนะครับ
ตัดทิ้งไปแล้ว
Spotify Apple Podcast Google Google Cast
Podcast
ไอ้ กูพูดเองดีกว่า
อะไรให้หยอดพูดได้หยอด
หุบปากเลย
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อี พี นี้ก็สุดท้ายนี้เราฝากช่องทางติดตาม Podcast ของพวกเราด้วยนะครับนั่นก็คือ Spotify Apple Podcast Castbox Anchor แล้วก็ Google Podcast นะครับผมส่วนอีกสองช่องทางที่จะตามมาทีหลังโดยมีซับไตเติลตามมาด้วยก็คือ Facebook กับ YouTube นะครับซึ่งชื่อช่องว่า Semi Production นะครับผมแล้วก็เอออีกหนึ่งช่องทางก็คือ Blockdit แล้วก็ ในเรื่องของโซเชียลมีเดียเราจะมี Instagram กับ Twitter กับ Facebook Page นะครับผมชื่อ Semi Production นะครับส่วนอีก
พูดผิด ไอ จี Semi underscore Production Twitter
เออ
Semi Production ไป
ก็อย่าลืมกด follow กดแชร์กดไลค์
ตาม
กด retweet ติ๊ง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 
ผสมกับกดกระดิ่งไป
โอเค เท่านี้นะครับ see you อี พี หน้าครับผมเจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย